เอาละครับคุณผู้ชมครับเราได้รู้จักกับบ้านพักฉุกเฉินผู้หญิงภายใต้การดูแลของสมาคมส่งเสริมสถานภาพสตรีผ่านทางคุณณัฐยาทองศรีเกตผู้อำนวยการฝ่ายสังคมสงเคราะห์มาช่วงหนึ่งแล้วนะครับ พูดไปไม่เห็นภาพคราวนี้คุณณัฐยาพาเราเดินชมสถานที่เลยครับอ้าวเชิญเลยครับพี่ณัฐยาครับแนะนำเลย
คืออาคารของเราจะมีอยู่ สามสี่อาคารนะคะ แต่ว่าที่เห็นอยู่ใน นี้นะคะ ก็จะเป็นอาคารเรือนที่พักอาคารจะเป็น ตึกสองชั้น ข้างบนก็จะเป็นที่พักของ ผู้หญิงและเด็กที่เขาเดือดร้อนมานะคะ ส่วนด้านล่างจะเป็นลานกิจกรรม ที่สำหรับที่ทานข้าวนะคะ แล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆ ก็จะใช้ลานข้างล่างค่ะ
ครับ จุได้สูงสุดกี่คนครับถ้าจุจริงๆแล้ว
รับได้สูงสุดก็หนึ่งร้อยห้าสิบคน
หนึ่งร้อยห้าสิบคนนะครับขณะนี้มีอยู่ เท่าไหร่
ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่เราประสบปัญหาเรื่องโควิด สิบเก้า นะคะ ตั้งแต่เดือน มีนาจนถึงเดือนมิถุนาเนี่ยเราไม่ได้รับเคสใหม่เข้ามาเลย เพราะว่า
อืม
เราดูแลเฉพาะเคสลูกๆของเราที่อยู่ ห้าสิบกว่าคนในบ้านพักเพื่อให้เขารอดปลอดภัยจากโรคที่เป็นอยู่นะคะ และเราก็เพิ่งรับเคสเข้ามาใหม่เมื่อเดือนกรกฎาคมเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมานี้เองค่ะ ปัจจุบันนี้ก็จะมีเคสอยู่ใน
ครับ
ที่ สี่สิบห้า รายค่ะ
ครับ คุณณัฐยาบอกว่าที่นี่เป็นเอกชนว่าง่ายๆนะครับได้เงินช่วยเหลือจากภาครัฐหรือไม่
<laughs> เงินจากภาครัฐไม่มีค่ะ จะมีอยู่เล็กๆน้อยๆที่
โอ
เราเขียนโครงการไปนะคะ
้
ส่วนใหญ่เงินที่เราใช้อยู่ก็จะเป็นเงินที่เราได้รับบริจาคจากผู้ใจบุญมา
ครับ
ทั้งสิ้นละค่ะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นค่าบุคลากร ค่าอาหารการกินที่เรามาดูแลผู้หญิงที่เดือดร้อนนะคะ
อืม
ส่วนหนึ่งเราก็ได้ข้าวสารมาจากมูลนิธิปอเต็กตึงที่เขาให้เรามาทุกๆเดือนเขาให้เรามาต่อเนื่องหลายปีแล้วนะคะ
โอ้ ครับ
ต้องขอบคุณปอเต็กตึงเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ
อืม ถ้าอย่างนั้นเปิดรับบริจาคเนาะ
ค่ะ
เลขหมายเลขโทรศัพท์ถ้าจะติดต่อนะขอบริจาคนะศูนย์ สอง เก้า สอง เก้า สอง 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 สองใช้เบอร์เดียวกันนี้เลยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ เพิ่มเบอร์ส่วนตัวพี่ไปด้วยก็ได้ค่ะศูนย์
โอเค อ่ะเบอร์อะไรจ๊ะ
ค่ะศูนย์แปดหก
ศูนย์ แปด หก
ค่ะศูนย์แปดหกเจ็ดหกศูนย์ศูนย์
เจ็ด หก ศูนย์ ศูนย์
ค่ะ
ขออีกครั้งหนึ่งนะครับขอเบอร์อีกครั้งหนึ่ง
ศูนย์แปดหกศูนย์แปดหกเจ็ดหกศูนย์ศูนย์
ครับ แหมเลขสวยเชียวศูนย์ แปด หก ศูนย์ แปด หก เจ็ด หก ศูนย์ ศูนย์ อันนี้เบอร์ของคุณณัฐิยาที่จะ
ค่ะติดต่อมาได้ตลอดค่ะ
พร้อมรับ บริจาคแล้วก็รับเคสได้ตลอดเวลาปรึกษาโทรศัพท์ไปไม่ว่าจะปรึกษาเคสหรือบริจาคได้เลยนะครับ เมื่อมาที่นี่พี่ ให้ วิธีการอย่างไรครับบำบัดโดยวิธีใด
อืมเมื่อผู้หญิงที่เขามาอยู่ที่นี่นะคะนอกจากเราดูแลในเรื่องที่พักแล้วก็ปัจจัยสี่แล้วเรามีในเรื่องของการฟื้นฟูจิตใจนะคะเรามีนักจิตวิทยาเรามีนักสังคมสงเคราะห์และเรามีนักศิลปะบำบัด ก็ขึ้นอยู่กับกับกรณีแล้วก็ถ้าเกิดมีในเรื่องของปัญหาสุขภาพสุขภาพจิตเข้ามาเราปฏิเสธไม่ได้นะคะผู้หญิงหลายๆคนที่เขาถูกกระทำความรุนแรงมาซ้ำๆสามปีห้าปีสิบปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะในเรื่องของสภาพจิตใจเนี่ยก็จะไม่ปกติเท่าไหร่นักเนี่ยค่ะเราก็จะประสานงานกับ จิตแพทย์ ทีมกู้ใจของโรงพยาบาลวชิระที่ทำงานร่วมกันนะคะ
ครับ ผมขอถามหน่อยนะครับเมื่อมาอยู่ที่นี่แล้วจะได้ฝึก มีอาชีพอะไรให้เขาฝึกไหมครับก่อนที่จะกลับสู่สังคม
อ๋อที่นี่ที่นี่เราทำค่อนข้างครบวงจรนะคะเรามีศูนย์ฝึกอาชีพสำหรับผู้หญิงด้วยค่ะตั้งแต่ตัดเย็บเสื้อผ้าเสริมสวย ดอกไม้ประดิษฐ์ทำขนมค่ะ
ครับ ครบเลย
ครบค่ะ
ครับ ขอความรู้นะครับขอความรู้ สมมุติว่า ผู้หญิงที่ ถูกกระทำ พี่ณัฐิยาให้ความรู้เขาอย่างไรครับผม สมมุตินะก่อนที่จะมาที่นี่นะ คุณควรจะป้องกันตัวเองอะไรอย่างไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยคุณพี่ณัฐิยา
ค่ะขั้นตอนแรกเราต้องให้รู้ให้ให้ให้ความรู้ในเรื่องสิทธิ์เขาก่อนค่ะ ว่าเอ่อเนื้อตัวร่างกายเราเนี่ยนะคะเป็นของเรา คนอื่นไม่มีสิทธิ์ที่จะมาล่วงละเมิดเราได้คนอื่นก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาทุบตีทำร้ายร่างกายเราได้ในเรื่องตรงนั้นก่อนแต่เมื่อปัญหามันเกิดขึ้นแล้วเราจะทำยังไง
ครับ
ตรงไหนที่จะช่วยเราได้บ้าง เอ่อทางกฎหมายช่วยอะไรเราได้เราได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อ เอ่อ ประกอบในเรื่องของการตัดสินใจของผู้หญิงที่จะเดินข้างหน้าต่อไป
สมมุตินะครับ บางคนมีมีต้องปรึกษาทนายความอะไรแบบนี้ทนายความก็มาที่นี่ใช่ไหมครับ
ค่ะ ด้วยของบ้านพักฉุกเฉินเองเราไม่มีนักกฎหมายเราจะทำงานแบบเครือข่ายภาคีอะค่ะ เราจะมีอย่างเช่นทีมของมูลนิธิส่งเสริมความเสมอภาคทางสังคมของคุณสุเป็นศรีอะค่ะเขาจะมีทนายความอยู่เราก็จะประสานงานกับเขาแล้วก็หลายๆครั้งหน่วยงานองค์กร
ครับ
อื่นที่เขาส่งมาให้เราเนี่ยค่ะองค์กรเขามีนักกฎหมายเรามีนักสังคมอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะทำงานกันแบบทีมสหวิชาชีพค่ะ
ครับผมผู้ที่ชมรายการอยู่นะครับแล้วอยากจะบริจาคบริจาคเป็นเงินหรือสิ่งของก็ได้นะแต่ที่ถ้าเกิดว่าเป็นสิ่งของนะครับสิ่งใดที่บ้านพักฉุกเฉินต้องการครับ
คือจริงๆแล้วเราก็รับบริจาคทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นของมือสองที่สามารถ ใช้ได้ดีอยู่ค่ะ สามารถนำมาบริจาคด้วยตนเองก็ได้หรือไม่ก็ส่งทางไปรษณีย์ได้ค่ะ
ครับทุกอย่างเลยนะครับมือสองก็ได้ที่นี่รับทุกอย่างเลยเอาละครับเบื้องต้นขอบคุณมากๆนะครับที่ให้ความรู้กับเราและผมเชื่อแน่ๆว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมในสังคมนี้แน่ๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณเห็นความเดือดร้อนแล้วอย่าอยู่นิ่งเฉยคุณสุเป็นคุณณัฐิยาครับคุณนิตยาผมถามคำถามสุดท้ายถ้าเจอ
ค่ะรับทุกอย่าง
คนที่เขาทะเลาะกันสามีภรรยาทะเลาะกันแล้วเรามักจะได้ยินคำ คำที่สวนกลับมา อย่ามายุ่งเรื่องของผัวเมียแล้วก็ตบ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 สะบักสะบอมกันไปข้างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราควรจะทำยังไงครับในฐานะที่เราเป็น คนในสังคมอะครับ
ไม่ใช่เรื่องของผัวเมียอย่างเดียวค่ะเป็นเรื่องของสังคมค่ะ ทุกคนต้องมีส่วนเกี่ยวข้องค่ะ ทุกคนถ้าเกิดพบเห็นนะคะเราไม่สามารถเข้าไปช่วยได้หรือว่าแยกได้เนี่ยเราสามารถติดต่อได้ที่เบอร์หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ค่ะ
หนึ่งสามศูนย์ศูนย์
ของเอ่อกระทรวงพมหรือไม่สถานีตำรวจต่างๆสามารถติดต่อได้ค่ะ
ครับอย่าอยู่เฉยนะครับและอย่าคิดว่าเป็นเรื่องของผัวเมียถ้ามีการใช้ความรุนแรงเกิดขึ้นถูกไหมครับ
ค่ะ
อ่ะสุดท้ายและท้ายสุดอยากจะฝากอะไรถึงสังคมบ้างเชิญเลยครับ
อืมจริงๆแล้วทุกคนสามารถที่จะช่วยเหลือสังคมได้นะคะเป็นหูเป็นตา ในทุกๆเรื่องในเรื่องของเพื่อจะได้ลดความรุนแรงได้นะคะก็เหมือนรายการเนี่ยค่ะทำดีทำดีทำด้วยเราต้องช่วยกันทำดีค่ะ
ทำด้วย ขอบคุณมากๆนะครับที่มาเป็นแขกรับเชิญแล้วก็พาเราเดินทัวร์เดินเที่ยวเลยนะครับเอาไว้เราจะหาโอกาสไปคารวะคุณณัฐิยาถึงสถานที่เลยนะครับขอบคุณมากๆครับคุณณัฐิยาครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเอาละครับรายการทำดีทำด้วยต้องขอลาคุณผู้ชมนะครับแต่อย่างที่บอกนะครับอย่า
อืม
รอให้เกิดปัญหาสังคมจนกระทั่งมันเกิดความรุนแรงขึ้นนะครับบ่มเพาะความรักกันในครอบครัวให้ดีที่สุดนะครับเพื่อที่ ครอบครัวของท่านจะเข้มแข็งนะครับ ปลายทางบ้านพักฉุกเฉินที่เป็นที่รองรับปลายทางเท่านั้นเองนะครับสุดท้ายเราก็ต้อง มีสังคมมีครอบครัวที่ดีอยู่ดีนะครับผมอ้าววันนี้ผมขจรศักดิ์ ชาวเจริญรัตน์คนส่งสารจากรายการทำดีทำด้วยต้องขอลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้นะครับชอบใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้เลยวันนี้ขอลาแล้วสวัสดีครับ